สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องไอซ์เสรีไทยรถสวยนะคะ และข้างๆน้องไอซ์นะคะ วันนี้เป็น Toyota yaris นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 398,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆเพียง 5,000 บาทตลอดสัญญาค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota yaris ปี 2022 นะคะ ราคา 49,000 บาท คันนี้นะคะ Toyota yaris ปี 2020 ราคาเพียง 398,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ Toyota yaris a t ปี 2021 สีแดงแรงฤทธิ์ราคาเพียง 398,000 บาทค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ จองเพียง 999 บาท ดอกเบี้ย 2.79 ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโล ขับฟรี 90 วัน ช่วยผ่อนถึง 5 งวดค่ะ สนใจติดต่อ 0624650169 น้องไอซ์ค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสอง ไว้ใจเสรีไทยรถสวย